นั่นล่ะจ้ะคือความลำบากของชาวนาเฮา แต่ก่อนๆนั่น แต่ยายตึงก็ เกิดทันอยู่ดอกที่เพิ่นเอาอัน ไอ้ มื้อนี้ยายตึงอัน ให้เบิ่งอันเล่นน้ำ ยายตึงเริ่มเมื่อยแล้วยืน ยืนเว้าไปนำได้บัดนี้ ยืน <laughs> แม่นบ่จ้ะคุณแม่ มาทำกับข้าวนำกันจ้าจ้า คุณแม่มาแตะวัดเหรอบ่ขอบคุณค่ะ ยายตึงเฮ็ดงานไปนำเฮ็ดไปพร้อมมันก็เป็นตาเมื่อยอยู่นี่เนาะ น้องเฮา อาทิตย์หนึ่งเนาะ ว่าตามซื้อแล้วจ้าอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลย นั่นล่ะ ติดแดง ตั้งแต่น้อยมา จนฮอดเป็นกลุ่มสวเนี่ย ยายตึงว่าเฮ็ดบ่ง่ายเด้อจ้า ลำบากทุกขั้นตอนพี่น้องเฮา อาทิตย์หนึ่งเนาะ ว่าตามซื้อแล้วจ้าอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลย นั่นล่ะ ติดแดงดีๆเด้อ แต่ว่าเวลาได้ผลลัพธ์ออกมาก็ ยิ้มอยู่จ้าพี่น้องจ้าจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี น้ำโคลนต่ำนะคะ อย่าพามือเด้อยายตึงเอ้ย ยาม เศร้าจ้าพี่สาวจ้าสวัสดีจ้า เป็นตามวนมา คุณแม่พวงได้ยังกินของมาจ้ะ ยายตึงบ่มีเวลาเลยบ่ทันได้ส่งฮอดคลิปอยู่จ้ะ เพราะว่าต้องเร่ง เร่งเฮ็ดจุดนี้ก่อนเนาะ สู้ๆค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนในห้อง ยัง มาเลยจ้ามาเลยยินดีต้อนรับค่ะเออ แม่นบ่จ้า สวัสดีจ้า แม่นบ่จ้าคุณแม่จ้า แม่นบ่แม่นบ่ คันคุณแม่เขียนผิดจังไดกะอ่านให้ถือเอาเลยเด้อจ้าเด้อ <laughs> เพราะว่าคุณแม่อัน ถอยหลังถอยหลังถอยหลังพี่น้องจ้ามามาสิพาเหรียญน้ำ มามื้อนี้แม่นจ้าแม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> ทอดหลายๆพี่น้อง กับจิดินแน่จังหน่อยเด้อเวทีเพราะว่าจับ <laughs> นั่นน่ะกำลังจะไหลมาจ้ะพูนมาแต่พุ่น มาจากพูนนะพุ่น ไกลๆพุ่นก็เอาขอบคุณค่ะ เนี่ยตึงเฮ็ดงานไปน้ำเฮ็ดไปพร้อมมันก็ติดแต่เมื่อยอยู่ในเนาะ เดี๋ยวก็สิเน่าจ้ะ เนี่ยตึงต้อง ไอ้นี่น้ำออกก่อนจ้ะ เดี๋ยวหลังพี่น้องจ้ะ ฉะนั้นเฮาก็บ่ได้แม่จ้ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ กำลังจะไปพูน <laughs> กำลังจะไปถึงนู่นเลย การทำนาดูเหมือนง่ายแต่มันทำยากเนาะแม่เนาะ อยู่ประมาณนั้นแม่นบ่จ้า ถึงเด้อ <laughs> เป็นสาวเสิร์ฟอะทำกับข้าวให้ทั่วถึงนะคะคุณแม่ เราต้องเอาออกจ้ะบ่เอาออกบ่ได้จ้ะ น้ำบ่แม่นหยังเด้เดี๋ยวหลังทางน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวหลังทางน้ำจ้า ว่า รถไอ้ไถนาเดินตามเนาะนั่นแหละจ้ะ ก็เลยลำบากแน่จังเนาะ <laughs> มาทำกับข้าวกิน จ้าจ้า เฮ็ดเพื่อในเด้อคุณแม่จ้าเฮ็ดเพื่อในเด้อพุ่นละ น้ำโค้นต่ำนะคะ อย่าพามือเด้อยายตึงเอ้ย มื้อนี้สิหอบแหน่จังหน่อยตึงไม่เมื่อยหอบหอบแหน่จังหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้ พ่อบ้านเพิ่นแฮงจอบถ้าสมน้ำหนาเฮาอยู่ <laughs> จับดีๆนะคะยายตึง จับเวทีสปาผิวไป ในตัวจ้าโอ้โอ้ยยายตึงกันต้องบังบังห่มซะก่อนสปาผิวไปในตัว ยาม เช้าจ้าพี่สาวจ้าสวัสดีจ้า เป็นตามวนมา อ้อมอ้อมอ้อมมานี่มานี่ แล้วก็มาฮอดนี่แหละ เนี่ย ที่ส่งดวงใจมาให้ ขอบคุณมากมายทางลากก็บ่ได้ใจอีกละพี่น้อง ตาอย่าตึงเด้อ เอไอจ้าอย่าปิดตาอย่าตึงเด้อมึง ตั้งแต่น้อยมา จนฮอดเป็นกลุ่มสวเนี่ย ยายตึงว่าเฮ็ดบ่ง่ายเด้อจ้า ลำบากทุกขั้นตอน อ๋อ ปลา โอ้ <laughs> ย่านอ้อมอ้อมอ้อมมานี่มานี่ แล้วก็มาฮอดนี่แหละ เนี่ย เสียละจ้าน้องน้ำฝนจ้า <laughs> มะนาวหมดตะกร้ามันจะขาวไหมเวลาเฮาไอ้ ว่านเขาแล้วแล้ว น้ำบ่บก เขาเฮาก็งอกแล้วก็สิเน่าไปหนาแม่จ้ะนั่นแหละจ้ะ คุณแม่พ่วงเล่าอัน พิมพ์แบบจังไหนล่ะกะเฮาเฮากะอ่านให้ถูกเอาเองโลด ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะสู้ๆจ้าแม่ สู้ๆน้ำกัน สู้ไปด้วยกันนะคะ อันของยายตึงเป็นตามวนกับหิมะเลน <laughs> เป็นตามวนกับมะเลนน้ำกันจ้า <laughs> เรียนบรรยากาศมาตะฝุ่นนั่น ถ้าตั้งไรมาตะฝุ่นจ้ะ <laughs> แล้วก็มานี่แล้วก็เทเพิ่นไปทางนั่นบัดนี้เพิ่นเติมจ้า ยายตึงว่าเล่นโค้นตมแล้วนี่คนนี้ ยายตึงว่าถือว่านี่ ยายตึงว่ามันว่าถืออยู่นะ นะยายตึงหันก่อนพุ่น ใส่รองน้ำให้ยายตึงจ้า จ้า สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีทุกๆคนนะจ้าเด้อ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เอาอยู่ แม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> แม่ พี่น้องก็ถามยายตึงอยู่ดอกว่า เวลาไล่หลายยางความเมื่อยบ่โอ้ยก็แห่งสิเมื่อยเนาะแห่งบ่ปากตึงบ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังแน่จ้ะ เฮ็ดจ้ะเฮ็ดแล้วแล้วก็ไหลมาสิแหละ เสียงเคียงตาหญ้าจ้ะเอ้ย นี่ล่ะจ้ะ จ้าทำไปเรื่อยมาเล่นนำกัน เป็นตาม่วนคือหยังนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เฮ้ยเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวยายตึงเลี้ยวอันเขาเอาบวกนี่ออกกัน สปาผิวไปในตัวจ้าโอ้โอ้ยยายตึงอันต้องบังบังห่มซะก่อนสปาผิวไปในตัว ยายตึงทำงานเยอะจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งนา